ถ้าคนอินเดียมาเห็นสิ่งที่พี่ไทยทำกับหนุมานของเขานี่เขาอาจจะร้องว่าอีนี่รับไม่ได้แน่ๆเลย เพราะว่าพี่ไทยเรานะครับเล่นเอาหนุมานเขาเนี่ยมาปู้ยี่ปู้ยำซะแบบเฮ้ย เมื่อพูดถึงตัวละครที่เจ้าชู้ควบคุมอีปู้ไม่ได้ที่อยู่ในวรรณคดีไทยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะนึกถึงขุนแผนพระอภัยไม่ก็ทศเสียรเวียนเกล้าใช่ไหมครับที่แบบขาหนึ่งก็ตำมั่วไม่เลือกขาหนึ่งก็ล่อไม่เลือกสายพันธุ์อีกขาหนึ่งก็คุมกำหนัดตัวเองไม่ได้จนกระทั่งต้องไปแย่งเมียชาวบ้านมาแต่สุดท้ายก็ฉิบหายนี่ลูกตัวเอง จนหลายๆคนนะครับเขาตราหน้ากันว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยเป็นเหล่าชายหื่นแห่งวรรณคดีไทยนะฮะแต่เชื่อหรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีม้ามืดอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันที่หลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าเขาเป็นฮีโร่เท่ๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขากลับมีเลี่ยมทองที่แบบไอ้สองคนกับอีกหนึ่งตนนั้นเทียบไม่ติดเลย นั่นก็คือหนุมานนั่นเองที่มีเมียปาเข้าไปหลัก 5,000 เลยนะครับคือมันจะมีเยอะขนาดนี้ได้เลยเหรอแล้วทำไมในวิชาภาษาไทยเนี่ยเขาไม่สอนกันก็เพราะนั่นแหละครับก็เลยเป็นหน้าที่ของรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ไงล่ะฮะดังนั้นนะครับเราก็อย่ารอช้ามาเปิดกรุฮาเร็มหนุมานกันเลยดีกว่าว่าเมียแต่ละคนของพ่อลิงแกเนี่ยแกไปสอยมาจากไหนบ้างแล้วแกเนี่ยมีดีอะไรถึงได้มีเมียเยอะกันขนาดนี้ เกริ่นคร่าวๆนะครับก็คือหนุมานเนี่ยเป็นลิงเผือกที่มีความสามารถในการต่อสู้รบเยอะสามารถแยกมือได้หลายมือเป็นอมตะแล้วก็ยังสามารถยืดหดไอ้ตรงส่วนนั้นได้อีก คือแอดหมายถึงหางนะฮะยืดหดหาง ดังนั้นเองนะครับก็เลยทำให้หนุมานเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนหลายๆคนรวมทั้งพระรามด้วยครับที่มักจะส่งหนุมานเนี่ยไปทำ quest ตามที่ต่างๆแล้วทุกทีทุกครั้งที่ส่งไปเนี่ยนะครับพี่หนุมานแกก็ต้องไปทำ quest เสริมรองทุกครั้งนั่นก็คือการหาเมียนั่นเองซึ่งหนึ่งในเมียที่หลายๆคนน่าจะต้องเรียนกันมาในห้องภาษาไทยนะครับก็คือนางสุพรรณมัจฉานะครับที่ตอนนั้นเนี่ยชีเธอก็มีบทไปช่วยทศกัณฐ์นะครับแต่ก็ไม่รอดโดนหนุมานสอยมาได้คือเรื่องมันจะประมาณว่าพระรามนะครับเขาต้องสร้างสะพานไปยังแมปที่อยู่ของทศกัณฐ์นะครับโดยการให้ลิงต่างๆเนี่ยเอาหินมาทีละก้อนแล้วก็ค่อยๆมาถมลงน้ำครับแต่ไม่ว่าจะโยนหินถมลงน้ำไปสักเท่าไหร่เนี่ยไอ้สะพานที่สร้างไปมันก็ดูไม่กระเตื้องเลย นั่นก็เพราะว่านางสุพรรณมัจฉาที่อยู่ใต้น้ำนะครับก็ให้บริวารปลาทั้งหลายแหล่ของเธอเนี่ยไปคาบเอาก้อนหินออกคือลิงมันถมมาหนึ่งปลามันก็คาบเอาออกสองเนี่ยฮะจนกระทั่งหนุมานที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะที่สะพานมันต่อไปไม่ได้แบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นใต้น้ำแน่ๆเลยฮีก็เลยดำลงไปดูครับปรากฏว่าเห็นจริงๆฮะไอ้ปลาทั้งหลายทั้งแหล่ที่กำลังคาบเอาหินแบบออกอยู่เนี่ยหนุมานก็เกิดอาการหัวร้อนครับดำน้ำลงไปตบพวกปลาเหล่านั้นให้กระบาลแยกกระบาลแหกกันเลยแต่โบกไปโบกมานะครับปลามันก็ไม่หายหมดไงหนุมานนะครับก็เลยสังเกตไปเห็นเงือกตัวหนึ่งซึ่งก็คือนางสุพรรณมัจฉานะครับที่แค่เห็นก็รู้แล้วว่าต้องเป็นหัวโจกของพวกปลาเกรียนทั้งหลายแหล่ๆนี่เนี่ย ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายกะว่าจะไปโบกนางสุพรรณมัจฉาแทนครับคิดว่าถ้าจับนางได้ปุ๊บเนี่ยก็จะฉีกร่างทำปลาซาชิมิเลยไอ้เงือกเมื่อเห็นลิงบ้าว่ายมานะครับมันก็ต้องว่ายหนีสิก็ว่ายไปว่ายมาอยู่ใต้น้ำนะครับชุลมุนจนกระทั่งแบบเงือกต้องเหนื่อยฮะ สุดท้ายนะครับสุพรรณมัจฉาก็ได้มาหยุดที่ทางตันทางหนึ่งแล้วก็หันหน้ามาแบบไม่ไหวแล้วด้วยท่าที่แบบหอบแหกหนุมานนะครับที่ตามมาด้วยความโกรธเกรี้ยวเนี่ยก็เตรียมที่จะง้างตรีศูลเฉือนนางเต็มที่ฮะแต่พอนางเงือกที่หันมาด้วยหน้าที่แบบเหนื่อยๆหอบๆหน่อยพร้อมกับร้องเบาๆว่า เท่านั้นแหละฮะอารมณ์หนุมานที่เดือดดาลอยู่ตอนนั้นนะครับก็กลายเป็นอารมณ์อย่างอื่นไปเลย คือปู้ยี่ปู้ยำปั่นปี้นางจนกระทั่งได้ลูกออกมาเป็นมัจฉานุตัวหนึ่งนะครับที่ร่างบนนี้เนี่ยเป็นลิงส่วนร่างข้างล่างก็เป็นปลานะฮะ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าไอ้มัจฉานุลูกของหนุมานที่คุณครูเราได้พร่ำสอนกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยคนอินเดียนะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นการเกิดมาจากการไปตำแหล่ของหนุมานนะครับเพราะว่าทางฝั่งอินเดียแลนด์นะฮะหนุมานเนี่ยจะถูกยกย่องให้เป็นเทพผู้ครองพรหมจรรย์นะครับ ที่ทางอินเดียเนี่ยยังถกเถียงกันอยู่เลยว่าหนุมานจะแต่งงานได้เหรอคือมันจะมีดราม่าเรื่องราวที่หนุมานได้แต่งงานเป็นผัวเดียวเมียเดียวนะครับซึ่งบางที่ก็บอกว่าเขาแต่งไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นพรหมจรรย์อีกบางที่ก็บอกแต่งได้เพราะเป็นเหตุผลนานาซึ่งอันนี้อาจจะขอไม่ลากยาวมากนะครับเดี๋ยวจะออกทะเลนอกเรื่องเกินไป ประเด็นมันคือในฉบับอินเดียนะครับหนุมานเนี่ยเป็นพรหมจรรย์แต่ว่ามันก็มีตัวละครมัจฉานุขึ้นมาด้วยอ้าวแล้วอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะครับ คือตำนานของอินเดียนะครับเขาจะเล่ากำเนิดของน้องมัจฉาว่าน้องก็เป็นลูกของหนุมานเนี่ยแหละทว่าไม่ได้เกิดมาจากน้ำแบ้นของลิงนะฮะแต่ว่าเกิดมาจากน้ำเหงื่อของพี่ลิงแกที่ได้หยดลงไปในทะเลกล่าวก็คือตอนนั้นนะครับที่หนุมานได้มา on vacation หลังจากที่ไปเผาเมืองลงกาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเผอิญเหงื่ออันนึงที่แบบไม่ได้เสื่องซึมออกมาจากร่างกายเฮียแกเนี่ยก็หยดลงไปในน้ำทะเลเค็มๆครับที่เผอิญว่ามีปลาตัวหนึ่งว่ายผ่านมาพอดีแล้วก็ไปงาบเหงื่อเฮียแกเข้าเสร็จแล้วก็แบบท้องป่องท้องพองกันจนผุดออกมาเป็นน้องมัจฉานุนี่เองนั่นแหละฮะก็คือกำเนิดของน้องมัจฉาแบบต้นฉบับจริงๆแต่ในวรรณคดีไทยนะครับลูกของหนุมานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่น้องมัจฉาคนเดียวนะแต่ยังมีอีกตัวหนึ่งด้วยที่ได้เกิดมาจากเมียอีกคนหนึ่งของหนุมานครับซึ่งชื่อว่านางเบญจกาย ซึ่งเรื่องราวของเมียคนนี้นะครับมันก็มีที่มาที่ค่อนข้างป่วงโดยพอควรเลยกล่าวถึงหนุมานนะครับที่ได้กร่างไปเผากรุงลงกาเรียบร้อยแล้วจนทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยต้องแบบปวดเศียรเวียนเกล้านะครับเพราะคิดว่าแบบเฮ้ยนี่ขนาดไอ้หนุมานมันเป็นแค่ทหารของพระรามเนี่ยนะมันยังทำได้ขนาดนี้เลยและถ้าหากพระรามยกองค์ตัวเองลงมาเลยเนี่ยไอ้พวกยักษ์แบบข้าเนี่ยไม่ต้องสูญพันธุ์กันหมดเลยเหรอทศกัณฐ์นะครับก็เลยคิดแผนที่อยากจะยุติสงครามขึ้นมาโดยวิธีสันติเลยครับคือในเมื่อสาเหตุการรบทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ทศกัณฐ์ได้ไปขโมยนางสีดาใช่ไหมฮะ พ่อยักษ์10หน้าเนี่ยก็เลยคิดขึ้นมาว่างั้นเราก็คืนนางสีดาไปให้สิแต่พอจะทำจริงๆนะครับมันก็รู้สึกแบบยังตัดใจไม่ได้ไงน้องทศยังแบบยังติดนางสีดาอยู่ก็เลยมีแผนใหม่อันนึงขึ้นมาครับที่จะแบบทำเหมือนกับคืนแต่ว่าไม่ได้คืนนั่นก็คือการแกล้งส่งศพปลอมของนางสีดาไปนะครับเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วเนี่ยทศกัณฐ์ก็ซัมมอนลูกสมุนคนหนึ่งขึ้นมาเลยชื่อว่านางเบญจกายนี่แหละครับที่นางก็มีความสามารถในการแปลงร่างอะไรเป็นหลากหลายต่างๆทศกัณฐ์ก็เลยสั่งให้นางเนี่ยกลายร่างเป็นศพของนางสีดาครับแล้วก็ให้ลอยตามน้ำขึ้นไปยังที่อยู่ของกองทัพพระรามโดยหวังว่าถ้าพระรามเห็นศพของนางสีดาแล้วเนี่ยก็จะคิดว่าสีดาได้ตายไปแล้วนี่เราจะมาทำการรบทำมะเขือหอกมะเขือเผาอะไรกันอยู่ก็ยกทัพกลับไปกันดีกว่าคือมันก็เป็นแผนการที่ชาญฉลาดมากเลยนะครับว่าแล้วเนี่ยแม่เบญจกายผู้นี้นะครับก็เลยได้เนรมิตร่างกายตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนศพแม่นางสีดาครับก็ลอยทวนน้ำขึ้นไปตามคำสั่งของทศกัณฐ์เลย ซึ่งพระรามในขณะนั้นที่กำลังนั่งกินจัปาตีเป็นอาหารเช้าอยู่นะครับพอเห็นศพของนางสีดาลอยมานี่แบบก็จัปาตีพุ่งพรวดออกมาแบบเมียเมียตูตายแล้วซึ่งพอแหกปากแบบนี้นะครับอีทหารต่างๆที่อยู่ในค่ายไม่ว่าจะเป็นลิงเป็นคนนี่ก็แห่กันมาดูหมดเลยแล้วก็เชื่อว่านางสีดานะครับได้ตายไปแล้วจริงๆทว่าในบรรดานั้นนะครับก็มีทหารตาคมตัวหนึ่งที่เห็นว่ามันแปลกๆฮะก็คือหนุมานนั่นเองที่แบบเอ๊ะนี่มันศพจริงหรือเปล่าทำไมถ้าเป็นศพแล้วมันไม่เห็นมีกลิ่นเน่าอะไรเลยล่ะนอกจากนั้นถ้านางตายจริงๆเนี่ยทำไมต้องปัดมัสคาร่าทาปากอะไรมาสเต่งตึงแบบนั้นทั้งๆที่นี่มันไม่ใช่ช่องละครหลากสีนะและที่สำคัญเนี่ยศพบ้าอะไรจะลอยทวนน้ำขึ้นมาได้อีกเมื่อกลิ่นของความเจ้าเล่ห์มันตุตุขึ้นมาแบบนี้นะครับหนุมานก็เลยบอกว่าพระรามพระรามข้าว่าท่านอย่าเพิ่งเศร้าไปเลยนะขอข้าพิสูจน์อะไรอย่างหนึ่งก่อนแล้วกันว่าแล้วนะฮะหนุมานก็นำร่างของศพปลอมเนี่ยขึ้นมาจากน้ำครับเสร็จแล้วก็ไปก่อกองไฟขึ้นมาเมื่อไฟร้อนๆได้ที่สักพักนี่ก็โยนศพนางสีดาลงไปเลยครับโดยไม่ต้องทำพิธีอะไรกันพระรามก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ศพนางสีดาน่าจะไม่ต้องให้รอทำพิธีอะไรกันก่อนเหรอ แต่ยังไม่ทันจะแหกปากด่าหนุมานนะครับไอ้ศพนางสีดาเนี่ยมันก็สะดุ้งขึ้นมาแล้วแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนแล้วก็คืนร่างกลับกลายเป็นนางเบญจกายฮะแล้วก็ลอยเหาะหนีไป ซึ่งพอเมื่อพ่อลิงหนุมานเห็นเข้าก็ไม่รอช้าสิครับกระโดดไล่ล่าตามไปแบบอีนางแพทย์สยาเองจะหนีไปไหนก็ไปตามลากจิกหัวกับไม้พระรามได้ตัดสินลงโทษลงทัณฑ์กันครับซึ่งเมื่อนางเบญจกายถูกลากมาถึงตำหนักพระรามแล้วนะครับมันก็เกิดเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทุกคนไม่คาดฝันขึ้นนั่นก็คือนางเบญจกายนะครับจริงๆแล้วเธอเป็นลูกของพิเภกกุนซือแรงกิ้งสูงของพระรามซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้แล้วพระรามก็แบบจะเอายังไงดีล่ะจะตัดสินดีไหมเดี๋ยวไปลงโทษลูกกุนซือแล้วกุนซือเขาจะไม่ให้คำปรึกษาอะไรกับเราแบบนี้หรือเปล่าซึ่งพิเภกก็บอกกับพระรามไปนะครับว่าแบบไม่เป็นไรหรอกพระรามฆ่านางไปได้เลยอีลูกคนนี้มันทำผิดมันก็ต้องโดนรับโทษทัณฑ์ตามคือพ่อใจเด็ดมากครับ แต่พระรามนะครับก็ทำไม่ลงไงด้วยความที่เห็นแก่พิเภกฮะแล้วอีกอย่างเนี่ยไอ้เรื่องที่นางเบญจกายได้ทำลงไปมันก็ไม่ได้ร้ายแรงแบบไปตบพ่อใครกลางสี่แยกด้วย พระรามก็เลยแบบเออไม่ฆ่าแล้วกันเดี๋ยวจะส่งนางกลับไปหาทศกัณฐ์ก็เลยเรียกหนุมานมาครับบอกหนุมานเนี่ยเอาไอ้นางเนี่ยไปคืนยักษ์10หน้านู่นหน่อยสิหนุมานนะครับก็รับคำแล้วก็โอบอุ้มนางกลับไปจะไปส่งคืนทว่าพอตอนอุ้มไปนะครับตัวนางนี่ก็แบบช่างนุ่มเนียนเสียเหลือเกินหนุมานด้วยความที่เป็นลิงที่สงสัยนะครับก็บีบบีบนวดนวดตัวนางหน่อยซึ่งนางก็ร้องออกมาว่า อี นั่นแหละฮะพอได้ยินเสียงนี้ปุ๊บนะครับหนุมานก็แบบห้ามใจไม่ไหวเลยตีลังกากินตับโซเดมาคอมกลางเวหาจนกระทั่งสุดท้ายนะครับได้ออกมาเป็นลูกอีกตัวหนึ่งเป็นครึ่งลิงครึ่งยักษ์ครับชื่อว่าอสุรพัฒน์คือคราที่แล้วเนี่ยแม่เป็นปลาใช่ไหมก็ได้ครึ่งลิงครึ่งปลาครานี้แม่เป็นยักษ์ไงลูกก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้นแหละฮะ ว่าแต่พูดไปพูดมานี่ยังไม่ได้เล่าเรื่องถึงเรื่อง first love เมียคนแรกของหนุมานเลยนะซึ่งเธอนะครับชื่อว่านางบุษมาลีครับที่หนุมานนะครับก็ได้ไปพบเข้าตอนกำลังเดินไปทำ quest หนึ่งกับชมพูพานแล้วก็องคตสองเพื่อนร่วมปาร์ตี้นะครับซึ่งระหว่างทางที่พวกเขาได้เดินไปเนี่ยหนุมานนะครับก็ได้หลงไปยัง map แห่งหนึ่งฮะซึ่งเป็น map ของเมืองร้างไม่มีใครอยู่เลย และด้วยความที่ว่าเป็นลิงขี้สงสัยอีกแล้วไงหนุมานนะครับก็เลยไม่ได้ผ่านเมืองร้างนี้ไปทันทีก็เข้าไปสืบดูในนั้นครับเผื่อว่าจะมี item อะไรให้ฟาร์มและเมื่อเดินเข้าไปนะครับก็เจอของดีดังว่าคือแบบอุตะมีนวลนางสวยสครานนั่งอยู่บนศาลาด้วยหนุมานผู้ที่ไม่เคยพบรักมาก่อนเลยนะครับก็แบบเอ๊ะทำไมใจข้าเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆก็เลยยิ่งแบบถูกดึงดูดเข้าไปหานวลนางนั้นเข้าครับซึ่งเมื่อยิ่งย่างกลายเข้าไปนะครับก็เห็นความสวยของนางแบบพองนวลมากขึ้นครับคือพองราวกับนางฟ้าเลยนั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับนางผู้นี้เนี่ยเป็นนางฟ้าจริงๆที่ได้ตกสวรรค์ลงมานะครับคืออย่างที่เรารู้ๆกันนะว่านิทานของอินเดียพวกนี้เนี่ยสวรรค์มันไม่ใช่สถานที่ที่สวยงามฮะมันก็มีเรื่องดราม่าตบตีอะไรกันบนนั้นแหละที่ตบกันแบบก็สาปส่งลงมาซึ่งเธอในนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหยื่อดราม่าของนั้นเหมือนกันที่ต้องถูกสาปลงมาให้อยู่บนโลกนะครับคือคำสาปของเธอเนี่ยจะมีอยู่ว่าให้เธอเนี่ยมาอยู่เป็นปกครองเมืองร้างที่ไม่ได้พบชายอะไรใครเลยซึ่งทางเดียวที่จะแก้คำสาปของเธอได้นะครับก็คือการที่จะต้องให้ทหารสักคนของพระรามที่หาวเป็นดาวเป็นเดือนได้เนี่ยจับนางนะครับหอบอุ้มส่งขึ้นไปข้างบนท้องฟ้าหรือบางทีก็บอกจับโยนขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยนะครับ ซึ่งพอหนุมานได้ฟังเรื่องราวดังกล่าวที่นางเล่ามาเนี่ยก็แบบเฮ้ยนี่มันตรูนี่หว่าหาวเป็นดาวเดือน ก็เลยบอกนางบุษบามาลีสวยสครานไปว่าพี่สาวจ๋าพี่สาวจ๋าข้าเองเนี่ยที่หาวเป็นดาวเดือนขอให้ข้าได้ช่วยพี่เถอะนะนางบุษมาลีก็แบบมาแม่อีเจ้าลิงพอฟังข้าเล่าเรื่องแบบนี้จะฉวยโอกาสมาเป็นพระเอกเลยนะไหนถ้าหาวเป็นดาวเดือนเนี่ยก็หาวโชว์ข้าให้ดูหน่อยสิหนุมานก็แบบแม่อีนี่ดูถูกข้าว่าแล้วนะครับก็อาปากหาวฟอดใหญ่เลยครับและดวงดาวเดือนก็พุ่งพรวดออกมาจากปากหนุมานทำให้นางบุษบามาลีเนี่ยถึงกับแบบอุมตาวาวกันเลยทีเดียว ในใจเธอนะครับก็คิดว่าแบบโอ้พระเอกมาช่วยเธอแล้วก็เลยกระโดดเข้าอ้อมกอดหนุมานนะครับให้แบบหนุมานได้เหาะกลับขึ้นไปส่งยังสวรรค์หน่อยซึ่งหนุมานพอได้แตะตัวน้องนางนะครับก็รู้สึกเกิดอาการแปลกๆขึ้นมาฮะคือจะเป็นอาการที่หนุมานน้อยนะครับมันได้เรียกร้องขึ้นเป็นครั้งแรกครับแต่หนุมานเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมก็เลยได้ยกนางบุษมาลีขึ้นอีกนิดหน่อยซึ่งแบบแรงก็คงจะบีบเยอะเกินไปมั้งนางบุษมาลีนะครับก็เลยได้ร้องอุทานมาว่าอี นั่นแหละครับหนุมานก็เลยทำตามสัญชาตญาณเลยอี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 กันเรียบร้อยเลยก่อนที่จะส่งนะขึ้นไปเดลิเวอรี่กลับตามสวรรค์นะครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่หนุมานเนี่ยได้เล่นของฟ้าของสูงอย่างนางฟ้าอะไรแบบนี้ในวรรณคดีนะครับมันก็จะมีนางฟ้าอีกตนหนึ่งเหมือนกันที่ได้เป็นผลพวงจากการไปทำ quest ป่วงๆของหนุมานแบบนี้ซึ่งนางฟ้าตนนี้นะครับตอนแรกเนี่ยนางก็ทำเป็นเล่นตัวฮะแต่สุดท้ายก็แบบหลงลิงจนโงหัวไม่ขึ้นเลยชื่อว่านางวารินครับโดยประวัติคร่าวๆของนางนะครับก็คือนางนี่ก็ไปโดนดราม่าบนสวรรค์มาอีกแล้วโดนเตะส่งมายังโลกมนุษย์เนี่ยแหละ แล้วก็ทำไมไม่รู้นะครับมันก็ต้องมีการแก้คำสาปโดยที่ให้ทหารที่หาวเป็นดาวเป็นเดือนเนี่ยมาทำการแก้อีกแล้วคือกฎเนี่ยมีคร่าวๆอยู่แค่ว่าให้นางนะครับได้ช่วยเหลือทหารคนนั้นเป็นการทำบุญแล้วนางก็จะสามารถกลับไปยังสวรรค์ด้วยตัวเองได้ ซึ่งเมื่อเธอโดนเตะส่งลงมายังผืนโลกนะครับเธอก็รอไปสิรอทหารวันนั้นนานวันก็ไม่มาสักทีจนกระทั่งมีวันหนึ่งนะครับเธอก็ได้เห็นยักษ์ตนหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้ามาในสภาพบาดเจ็บมาหาเธอครับแล้วก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยซึ่งไอ้ยักษ์ตนนี้นะครับเขาได้เล่าว่าตนเนี่ยได้พ่ายแพ้ในการรบมาแล้วก็กำลังหนีตายซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้แม่นางผู้ใจบุญเนี่ยให้ที่พักแก่เขาหน่อยซึ่งนางวารินที่เธอมีจิตใจเป็นนางฟ้าบวกกับได้ลงมาอยู่บนโลกนานจนไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับก็เห็นแบบว่ายักษ์นี่มันก็สงสารดีไหนๆเราไม่มีอะไรทำก็ช่วยเขาหน่อยแล้วกันก็บอกให้เขาไปซ่อนตัวในฟองน้ำในที่แห่งหนึ่งครับแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวข้าจะปกป้องท่านเองไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยข้าจะไม่บอกใครทั้งนั้นว่าท่านได้อยู่ไหนขอยักษ์สบายใจได้ไอ้ยักษ์มันก็อุ่นใจแล้วก็เข้าไปหลบครับ ซึ่งไอ้ยักษ์ที่ว่าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเพิ่งพ่ายแพ้มาจากพระรามครับแล้วก็โดนหนุมานเนี่ยกำลังตามไล่เตะดากอยู่ ดังนั้นก็จึงไม่แปลกนะครับที่ในเวลาต่อมาเนี่ยหนุมานก็จะย่างตามรอยตีนยักษ์มาจนกระทั่งมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ก็หายักษ์ไม่เจอหรอกครับแต่ก็ได้ไปเจอนางวารินเข้าที่ตอนนั้นนางก็แบบเดินบิดซ้ายบิดขวาอยู่ครับหนุมานเมื่อเจอนางเข้าเนี่ยก็แบบถามว่าแม่นางจ๋าเจ้าเห็นยักษ์อะไรผ่านมาทางนี้บ้างไหมนางวารินเมื่อได้เห็นหนุมานแวบแรกนะครับก็คิดว่าแบบอีนี่มันเป็นลิงสกปรกเจ้าจะมาตามล่าหายักษ์อะไรแบบนี้ข้าไม่รู้เรื่องไปไกลเลยลิงโสกังแต่หนุมานนะครับก็ไม่เชื่อไงคือเขาเนี่ยดูก็รู้แล้วว่านางต้องมีอะไรตุตุที่ปิดบังเขาอยู่แน่ๆหนุมานนะครับก็เลยพยายามตะล่อมถามนางไปต่อแต่ว่าถามเท่าไหร่ก็ตามนะครับนางวาลินเนี่ยก็แบบมีเล่ห์ไลเฉไฉไปได้เรื่อยเลยจนกระทั่งไปถึงเรื่องราวดราม่าของชีวิตนางเนี่ยแหละครับที่เล่าว่านางเป็นนางฟ้าตกสวรรค์มาแล้วก็ต้องให้คนที่หาเป็นดาวเดือนมาช่วยซึ่งพอหนุมานได้ยินดังนี้ก็แบบอ้าวทำไมพล็อตมันคุ้นๆนะเนี่ย ก็เลยบอกไปว่าเขาเองเนี่ยแหละที่หาว่าเป็นดาวเป็นเดือนได้ซึ่งมีอยู่ตนเดียวในวรรณคดีแต่ว่านางวารินนะครับก็ไม่เชื่อเหมือนเดิมเลยหนุมานก็เลยได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ขึ้นครับจนนางนี่แบบต้องตาวาวแล้วก็นึกในใจว่าพระเอกขี่ม้าขาวจะมาช่วยปลดคำสาปให้ข้าได้กลับบ้านไปแล้วก็เลยบอกที่ซ่อนของยักษ์นั้นไปแบบดื้อๆเลยครับแบบเอาในสัญญาว่าจะแบบปิดความลับไม่บอกซึ่งในระหว่างตอนที่เธอกำลังบอกความลับให้กับหนุมานอยู่นะครับเธอก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะหนุมานนี่เนี่ยจริงๆมันก็ดูมีเสน่ห์เหมือนกันนะ แล้วเขาจะสนใจตัวเราไหมเนี่ยนางก็เลยลองทำเสียงไปเล็กๆว่า อี พอได้ยินแบบนั้นนะครับหนุมานก็เลือดหืนขึ้นหน้าเลยจับนางกินตับ side step left right smooth like butter คือไหนๆการแก้คำสาปนางนี่ก็คือการช่วยทหารลิงอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นจะแถมของแถมให้น้องให้นิดหน่อยเนี่ยก็คงจะไม่เป็นไรหรอกนางวารินนะครับก็เลยได้ช่วยหนุมานเนี่ยไปถึงดาวดึงส์ด้วยโปรโมชั่นพิเศษซะด้วยเลยเสร็จแล้วนะครับก็ปล่อยให้หนุมานเนี่ยวิ่งไปเตะไอ้ดากยักษ์ที่มันซ่อนอยู่ครับจนกระทั่งมัน HP หมดไปในที่สุดซึ่งเอาจริงๆถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนางฟ้านางนั้นนะครับก็ควรจะได้กลับสวรรค์ไปด้วยตัวของนางเองแล้วนะเพราะว่าคำสาปมันก็ได้แก้ไปแล้วใช่ไหมแต่ไม่ฮะนางวารินเนี่ยรู้สึกติดใจดิงลุ่นของหนุมานก็เลยได้รอลิงเผือกอยู่สักพักจนกระทั่งลิงกลับมาแล้วก็ถามว่าอ้าวทำไมยังไม่กลับสวรรค์ไปอีกล่ะเธอก็เลยใช้ลูกอ้อนไปแล้วก็บอกว่าอย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ไลน์ด้วยนะพาเขาไปส่งหน่อยสิตัวหนุมานนะครับก็เลยต้องพานางกลับไปส่งสวรรค์ตามคำขอเลยฮะแม่ตอนแรกนี่ทำเล่นตัวนะ แต่ที่แซ่บที่สุดนะครับก็คงจะเป็นเมียคนนี้ฮะที่หนุมานเนี่ยก็ได้ไปล่อเอาอาซ่อของบอสเลเวล99อย่างทศกัณฐ์มาเป็นเมียเลยนั่นก็คือนางมนโทฮะคือเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่านางมนโทนะครับเธอก็จะมี skill วิเศษชนิดหนึ่งครับที่จะสามารถใช้ปรุงน้ำยา potion ชุบชีวิตให้แก่ใครก็ได้ซึ่งการที่จะทำ potion นี้ขึ้นมานะครับนางมนโทเนี่ยจะต้องร่ายมนต์ทำพิธีวิเศษเป็นเวลา7วัน7คืนเลยโดยจะมีข้อแม้อยู่ว่าในระหว่างที่นางทำพิธีนะครับจะต้องห้ามมีใครเอาอะไรมากระแทกกระทุ้งนางเลยไม่งั้นพิธีนะครับก็จะแตกขาดสะบั้น potion ใช้ไม่ได้อีกเลยซึ่งทศกัณฐ์พอได้รู้ว่าเมียตัวเองมีดีขนาดนี้นะครับก็ไม่รอช้าเลยครับจัดแจงแท่นให้นางมนโทเนี่ยทำพิธีเลยก่อนที่จะเอาตัวเองนะครับไปออกรบประมาณแบบเด็กที่รู้ว่าตอนนี้เขามีสูตรโกงเกมแล้วก็จะไปสู้กับพระรามอะคือยกพลไปกลางเต็มที่ซึ่งพอพระรามมาสู้ด้วยนะครับก็แบบกำจัดยักษ์เท่าไหร่ไอ้ยักษ์มันก็ลุกขึ้นมาแบบเป็นซอมบี้ก็เลยฆ่าไม่ตายไม่หมดพระรามก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็หันไปถามพิเภกกุนซือฮะพิเภกก็เลยบอกมาว่าอ๋อไอเฮียทศกัณฐ์แกใช้โปรแฮกน่ะคือเฮียแกน่ะมีอาซ่อที่แบบสามารถปรุงน้ำมนต์ชุบชีวิตได้ไงล่ะต่อให้พระรามจะตียักษ์ไปเท่าไหร่นะก็ตีไม่เข้าหรอกพระรามก็เลยถามไปว่าอ๋องั้นแล้วข้าจะทำยังไงล่ะพิเภกก็เลยตอบมาว่าก็ง่ายๆก็ให้ไปหาอะไรไปกระทุ้งกระทุ้งนางหน่อยเดี๋ยวมนต์มันก็จะแตกจะเสื่อมเองนั่นแหละซึ่งพอพูดถึงเรื่องเสื่อมๆแบบนี้นะครับพระรามก็เลยเกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาแล้วก็หันหน้าไปมองหนุมานนะบอกเฮ้ยเอ็งเวลาเสื่อมๆมาถึงแล้วไปลุยมันเลย ว่าแล้วนะครับหนุมานก็ลอยไปยังแท่นทำพิธีเลยครับว่าครานี้เนี่ยหนุมานไม่ได้มาในร่างของลิงเขามีแผนการในการปลอมตัวเข้าไปเป็นร่างท้าวทศเศียรผัวของนางมนโทฮะซึ่งพอเดินเข้าไปเสร็จก็บอกว่าน้องจ๋าหยุดหยุดหยุดทำพิธีได้ละพี่ไปตบหัวไอ้รามจนมันเกรียนแตกกันหมดแล้วเรามาฉลองกันดีกว่าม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 า นั่นแหละฮะมันก็เลยเกิดฉากการกระทุ้งกระชุ่งอีลุงตุ้งแช่กันซึ่งทศกัณฐ์ตัวจริงที่รบอยู่นะครับก็แบบเฮ้ยเฮ้ยทำไมสูตรมันใช้ไม่ติดแล้ววะอยู่ๆยักษ์เนี่ยมันก็ตายกันไปหมดเลย ซึ่งด้วยความสงสัยแบบนี้นะครับทศกัณฐ์ก็เลยหันหลังกลับควับเดินไปที่แท่นทำพิธีนางมนโทครับคิดว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นที่แท่นแน่เลยซึ่งพอเปิดประตูฉางเข้าไปนะครับนางมนโทก็กำลังยิ้มกรุ้มกริ่มอยู่พร้อมกับเอานิ้วแบบวนๆที่ผ้าก็บอกว่าพี่คะหนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าพี่เนี่ยก็มี skill ซุกซนเหมือนลิงเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยนะมันแซ่บมากเลยค่ะทศกัณฐ์ก็แบบเฮ้ยเฮ้ยลิงอะไรเมื่อกี้ข้ายังรบอยู่เลยนางมนโทก็เลยแบบแหมพี่จำไม่ได้เหรอคะเรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้นี่เองแล้วก็เล่าเรื่องให้หมดเลยนะครับซึ่งพอทศกัณฐ์ได้ยินดังนั้นก็แบบฮะนี่ข้าเสียเมียให้กับลิงอีกตัวแล้วเลยเนี่ยก็ปรี๊ดแตกมากเลยครับแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรนางมนโทเพราะว่ากลัวเมียไม่ใช่ไม่ใช่คือพอปรี๊ดแตกเสร็จนะครับนางมนโทก็แบบโอ้โหรู้เลยว่าเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ผัวตัวเองก็เศร้าใจสุดๆครับไปขอโทษขอโพยทศกัณฐ์โดยบอกว่าให้ทศกัณฐ์เนี่ยได้ฆ่านางทิ้งไปซะเถอะเพราะนางได้ทำผิดอะไรไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทศกัณฐ์ด้วยความที่รักนางมนโทมากนะครับก็เลยทำอะไรนางมนโทไม่ลงก็ปล่อยไปฮะ นี่เพิ่งจบไปแค่เมีย5คนเองนะเนี่ยจะเล่าให้หมดทั้ง 5,000 กว่าคนนี่แอดคงจะแบบหอบเฮือกตายแน่เลย เอาเป็นว่าเมียอีกที่เหลือ 5,000 คนนะครับหนุมานเนี่ยเขาก็ได้เป็นรับเหมามาเป็นรางวัลจากการจบเกมต่อสู้ทศกัณฐ์ครับ คือเมื่อพระรามเนี่ยได้รับชัยชนะจากสงครามมาใช่ไหมครับท่านก็ได้ประทานของสมนาคุณให้กับหนุมานเป็นพิเศษเลยความที่ว่าหนุมานนะครับเป็นทหารโปรดพระรามก็เลยประทานเมืองให้ใหม่กับหนุมานให้หนุมานเนี่ยได้ไปปกครองพร้อมกับสนมอีก 5,000 คนเนี่ยครับซึ่งแบบมันจะเก็บยังไงหมดแอดลองเอาจำนวนเมียของหนุมานไปตีเป็นตัวเลขแบบคณิตศาสตร์นะครับคือถ้าหากหนุมานเนี่ยเก็บเมียวันละคนคืนละคนแบบนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาถึง13 ปีเลยนะกว่าจะน็อกได้รอบหนึ่งเนี่ย ซึ่งนี่เองแหละครับก็เป็นวีรกรรมความซุกซนเล็กๆน้อยๆของพ่อลิงหนุมานที่ถ้าคนอินเดียมาฟังฉบับที่บ้านเราเล่ากันแล้วก็คงจะดุ้งเหมือนกันนะแบบว่าเฮ้ยทำไมอีนี่เอาเทพเจ้าข้าไปทำอะไรแบบนี้ซึ่งอินเดียนะครับเขาเนี่ยไม่ได้เชื่อว่าหนุมานเนี่ยเป็นแค่เรื่องนิยายนะแต่เขาเชื่อว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ของเขาจริงๆแล้วหนุมานเนี่ยก็มีตัวตนจริงๆนะครับเพราะว่าตามหลายๆแห่งหลายๆที่ของอินเดียเนี่ยเขาก็ได้มีการค้นพบร่องรอยเท้าของหนุมานแล้วด้วยซึ่งถ้าใครสนใจจะฟังเรื่องนี้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาเช่นเคยที่แฟนเพจใน Facebook FNDiary แล้ววันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย